ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The Babadook เปิดเรื่องมาที่หนูน้อยแซมมู เขานะมักจะฝันร้ายถึงปีศาจเป็นประจำ อามิเลีย แม่ของเขาเนี่ยต้องคอยเล่านิทานกล่อมก่อนนอนให้ฟังทุกคืน แซมมูน่ะกลัวปีศาจจนถึงขั้นประดิษฐ์อาวุธเอาไว้จัดการกับมัน ถ้ามันน่ะเข้ามาในบ้าน อามิเลียก็ตกใจมาก และก็สั่งเด็ดขาดว่าห้ามทำอาวุธขึ้นมาอีก เพราะมันน่ะอันตรายมาก ขณะที่เธอกำลังทำงานอยู่นั้น ทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้โทรมาแจ้งว่าแซมมูได้พกหน้าไม้มาโรงเรียน ลูกดอกยิงเข้าใส่ตาของเพื่อนร่วมห้อง ทางโรงเรียนเนี่ยก็เลยขอจัดการคนจะมาคุมประพฤติเขา แต่ว่าอามิเลียเนี่ยโมโหมาก เธอไม่ยอมให้ลูกโดนคุมหรอก แค่นี้ลูกเธอเนี่ยก็ดูแปลกแยกกับคนอื่นมากพออยู่แล้ว เธอก็เลยตัดสินใจเอาลูกเนี่ยออกจากโรงเรียนนี้ จากนั้นเธอก็ได้ไปเจอกับแคลร์น้องสาวเธอที่สวน แคลร์บอกกับเธอว่ารูบี้ลูกเธอเนี่ยไม่อยากจัดงานวันเกิดคู่กับแซมมู รูบี้เนี่ยอยากได้ธีมเจ้าหญิงมากกว่า หวังว่าพี่เนี่ยจะเข้าใจนะ อามิเลียรู้สึกไม่ค่อยโอเค แต่ก็ต้องบอกน้องไปว่าได้เลย ขณะนั้นแซมที่เล่นของเล่นอยู่ เขาก็ปีนขึ้นไปบนคานชิงช้าจนแม่เนี่ยตกใจ ก่อนเข้านอนคืนนั้นอามิเลียก็ต้องเช็คปีศาจใต้เตียง และก็ในตู้เพื่อให้ลูกชายเนี่ยมั่นใจว่าไม่มีปีศาจซ่อนอยู่ จากนั้นเธอก็เริ่มเล่านิทานให้ลูกฟัง วันนี้เป็นเรื่องของบาบาดุก ปีศาจแห่งความมืดที่มันจะออกมาทักทายเด็กๆ ถ้าได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของมัน สิ่งเดียวที่ร้องขอได้ก็คือความตาย แซมกลัวนิทานเรื่องนี้จนร้องไห้งอแง อามิเลียก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นอ่านเรื่องของนางเงือกแทน จนเขาเนี่ยหลับไป และเธอก็ได้ซ่อนหนังสือเล่มนี้ไว้บนตู้เสื้อผ้า เพราะว่ามันเนี่ยน่ากลัวเกินกว่าจะให้แซมอ่านอีกรอบ ดึกคืนนั้นอามิเลียก็เกิดคิดถึงสามีเธอที่ตายไป จนต้องพึ่งดิวโดเพื่อคลายเหงา แต่แล้วแซมเนี่ยก็วิ่งพรวดเข้ามาในห้อง และก็เอาแต่พูดว่าบาบาดุกมันอยู่ในห้องของผมฮะแม่ รุ่งเช้าอามิเลียก็ส่งแซมเนี่ยไปฝากให้กับแคลร์ช่วยดูแล เธอห้ามไม่ให้ลูกเอาอาวุธไปด้วย และก็ห้ามพูดถึงเรื่องปีศาจบาบาดุกเด็ดขาดเลย ร็อบบี้เพื่อนที่ทำงานของเธอเนี่ยก็เห็นว่าเธอดูเครียดๆก็เลยอาสาอยู่เวรต่อให้ ให้เธอเนี่ยกลับไปพักผ่อนที่บ้าน เธอดีใจมากๆ ก็เลยรีบขอบคุณเขายกใหญ่ เมื่อเธอเห็นคนเขาน่ะมีคู่ เธอก็นึกอดเศร้าใจไม่ได้ แต่แล้วก็เกิดเรื่องที่บ้านแคลร์ แซมเนี่ยก็เอาแต่พูดกับบาบาดุกอยู่คนเดียว แถมก็ยังเล่าเรื่องให้รูบี้เนี่ยกลัวมากๆอีกด้วย แคลร์ก็เลยบอกให้พาแซมเนี่ยไปหาหมอดีกว่านะ มันเพ้อเจ้อเกินไปแล้วสำหรับเด็ก แซมเนี่ยก็เลยเถียงกลับไปว่าเขาไม่ได้เพ้อเจ้อแซมปาประทัดใส่แม่จนเธอเนี่ยต้องดุยกใหญ่ เขาน่ะโมโหแม่มากๆ เขาขู่ว่าบาบาดุกเนี่ยมันจะทำให้แม่กลัว มันน่ะจะย่องออกมากินตับไตไส้พุงของแม่ อมิเลก็ตอบลูกไปว่าแม่เนี่ยไม่กลัวมันหรอก และแม่เนี่ยจะลงโทษลูกโดยการไม่จัดงานวันเกิดให้ เมื่อกลับมาถึงบ้านแซมก็แอบเข้าไปเล่นในห้องของพ่อ โดยแซมทั้งปาประทัดยิงหน้าไม้เล่นจนหมาของเขาเนี่ยกลัว และเขาเนี่ยก็ยังพูดกับพ่ออีกว่าเขาเนี่ยจะจัดการบาบาดุกเอง เขาจะคอยปกป้องแม่ อเมเลียเนี่ยโมโหเพราะเธอเนี่ยไม่อยากให้ลูกเข้าไปยุ่งกับของของพ่ออีก และต่อมาร็อบบี้เนี่ยก็มาหาที่บ้านได้จังหวะพอดี แซมนะโมโหแม่ที่แม่ไม่อยากให้เขาเนี่ยมีพ่อ และเรื่องปีศาจบาบาดุกเนี่ยก็คือเรื่องจริง อเมเลียเข้าไปในห้องของสามี เธอพบว่าข้าวของถูกรื้อกระจุยกระจาย แต่รูปคู่ของเธอเนี่ยกลับยังคงอยู่ดี มื้อเย็นวันนั้น เธอเจอเศษแก้วในถ้วยซุป แซมบอกว่าบาบาดุกเนี่ยเป็นคนทำ อเมเลียเนี่ยเก็บความโกรธไว้ โดยไล่ลูกให้ไปดูทีวีซะ แม่จะทำอย่างอื่นกิน แซมก็เลยรีบลุกไปดูทีวีเกี่ยวกับมายากลที่เขาชอบ แต่แล้วเธอก็พบว่ารูปคู่ของเธอเนี่ยโดนขีดหน้าสเละเลย เธอก็เลยรีบเข้ามาดุลูก แซมก็รีบคว้าอาวุธออกไปจัดการกับปีศาจ เขาบอกแม่ว่าบาบาดุกเนี่ยเป็นคนทำ สถานการณ์เนี่ยเริ่มตึงเครียดมากขึ้นทุกขณะ แซมเนี่ยกลัวบาบาดุกจนเขาเข้าขั้นโรคจิตไปแล้ว อมิเลียก็เลยฉีกทำลายหนังสือเล่มนั้น และก็เอาไปทิ้งเพื่อตัดปัญหา เมื่อถึงงานวันเกิดของรูบี้ เพื่อนของแคลร์เนี่ยก็หลุดพูดถึงปมจี้ใจดำของอมิเลีย ว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยก็ทำใจไม่ได้ที่เสียสามีไป จนสองพี่น้องเนี่ยทะเลาะกันอีกรอบ แคลร์บอกให้เธอเนี่ยทำใจได้แล้ว ออกัสจากไปตั้ง7 ปีแล้วนะ อมิเลียก็เลยตอบกลับไปว่าฉันน่ะพยายามทำใจอยู่ และฉันก็ไม่เคยพูดถึงเขาเลยด้วยซ้ำ และเธอจะมาฟื้นฝอยหาอะไรไม่ทราบ ขณะนั้นแซมน่ะก็ขึ้นไปแอบอยู่บนบ้านต้นไม้ของรูบี้ รูบี้ก็ไล่เขาเนี่ยออกมา แถมก็ยังด่าเขาว่าไม่มีพ่อซ้ำไปซ้ำมา แซมน่ะโมโหมาก เขาก็เลยผลักรูบี้ตกจากบ้านต้นไม้ แคลร์ก็เลยวิ่งมาแล้วก็อุ้มลูก ก่อนจะไล่พี่สาวเนี่ยกลับบ้านไป ระหว่างทางกลับแซมเนี่ยก็ไวๆตลอดเวลาว่าไอ้ตัวบาบาดุกเนี่ยมันจะเข้ามาแล้ว อเมเลียเนี่ยก็เลยตวาดลูกให้เงียบสักที จู่ๆแซมเนี่ยก็เกิดอาการชักเกร็งแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณหมอบอกว่าแซมเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่มีเรื่องคิดมากเกี่ยวกับปีศาจนิดหน่อย ซึ่งเด็กๆก็มักจะเป็นแบบนี้ อเมเลียเนี่ยเธอร้องไห้แล้วก็บอกหมอว่ามันหนักข้อขึ้นทุกๆวัน เธอก็เลยขอยานอนหลับให้ลูกเธอกิน ในขณะที่รอพบจิตแพทย์ตามที่หมอแนะนำ ตอนเช้าเอมิเลียตกใจมากที่หนังสือบาบาดุกเนี่ยโผล่มาอยู่หน้าบ้านเธอ แถมมันก็ยังมีเนื้อเรื่องต่อจากของเดิมอีกด้วย มันเขียนคำท้าทายขอให้มันเนี่ยเข้าสิงร่างเธอ ถ้าเธอไม่ยินยอมมันจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น มันจะบังคับให้เธอเนี่ยฆ่าหมา ฆ่าลูก และก็ฆ่าตัวตาย อเมเลียก็ทนไม่ไหว เธอก็เลยเอาหนังสือเนี่ยไปจุดไฟเผาทิ้ง จากนั้นก็มีโทรศัพท์ปริศนาเนี่ยโทรเข้ามา และก็พูดด้วยน้ำเสียงน่ากลัวว่าบาบาดุก ดุก ดุก อเมเลียก็กลัวมาก เธอก็รีบไปแจ้งความว่ามีคนตามรังควานเธอกับลูก แต่เมื่อเธอไม่มีหลักฐานทางตำรวจเนี่ยก็เลยช่วยอะไรไม่ได้ พวกเขาก็ยังมองเธอด้วยสายตาแปลกๆเหมือนเธอเนี่ยเป็นคนไม่เต็มยังไงก็ไม่รู้เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านก็พบว่าแมลงสาบไต่ยั้วเยี้ยเต็มบ้านไปหมดที่ผนังห้องครัวก็มีรูของรังแมลงสาบเธอก็เลยคลีนบ้านยกใหญ่แต่แล้วเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เนี่ยก็ได้มาหาเธอเพราะว่าแซมถูกถอดออกจากโรงเรียนเธอบอกว่าบ้านรกนิดนึงขอโทษด้วยพอดีเพิ่งเจอรังแมลงสาบน่ะ แซมก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเพลียมากไม่รู้เป็นอะไรอเมเลียเนี่ยก็เลยบอกไปว่าหมอเนี่ยให้ยาระงับประสาทเมื่อวานอยู่ดีๆเนี่ยแกก็ชักเกร็งแต่เมื่อมาถึงห้องครัวกลับไม่เจอกับรูที่ผนังห้องเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เริ่มมองเธอด้วยสายตาแปลกๆก่อนที่เขาเนี่ยจะยื่นเอกสารให้เธอและก็บอกว่าจะมาอธิบายทางเลือกให้ฟังครั้งหน้าดึกคืนนั้นขณะที่เอมิเลียหลับไปแล้วเสียงดังบางอย่างก็ทำให้เธอเนี่ยสะดุ้งตื่นจู่ๆประตูค่อยๆเปิดออกมาเงาดำบางอย่างคลานเข้ามาในห้องเธอมันส่งเสียงน่ากลัวขึ้นบาบาดุกดุกดุกอเมเลียเนี่ยก็เลยรีบอุ้มแซมลงมานอนข้างล่างส่วนเธอเนี่ยก็เปิดทีวีให้อยู่เป็นเพื่อนจนถึงเช้าที่ทำงานเธอเนี่ยก็เริ่มโทรตามให้กลับไปทำงานแต่เธอก็อ้างว่าเธอไม่สบายให้คนอื่นเนี่ยทำแทนไปก่อนเลยอเมเลียรู้สึกเพลียมากเพราะเธอไม่ได้นอนเลยเกือบอาทิตย์แล้วจากนั้นเธอก็เผลอตวาดใส่ลูกชายที่เอาแต่บ่นหิวข้าวเมื่อเธอรู้ว่าตัวเองทำผิดเธอก็เลยเข้าไปขอโทษลูกชายที่เผลอตวาดไปแล้วก็ชวนลูกเนี่ยไปเที่ยวนอกบ้านกันระหว่างทางกลับบ้านเธอเนี่ยก็เห็นภาพหลอนแมลงสาบไต่ยั้วเยี้ยและก็บาบาดุกเนี่ยปีนอยู่บนหลังคารถเธอกรีดร้องเสียงดังลั่นและก็ไม่ได้ดูทางจนรถเธอเนี่ยชนเข้ากับรถอีกคันแต่เธอไม่สนใจและก็รีบถอยหนีจนมาชนเข้ากับเสาไฟฟ้าอีกต้น เมื่อกลับมาถึงบ้านอเมเลียเนี่ยก็เหมือนคนจิตหลุดเธออุ้มลูกแช่น้ำในอ่างกับเธอแซมก็เลยถามแม่ว่าเราควรจะโทรหาให้น้าแคลร์มาช่วยเราดีไหมหรือคุณยายโรสก็ได้อเมเลียก็บอกว่าลูกเนี่ยไม่ต้องโทรหาใครทั้งนั้นเธอพาลูกเข้านอนแต่หัววันซึ่งแซมเนี่ยก็ไม่อยากนอนเธอก็เลยตวาดลูกไปด้วยความโกรธว่าขอฉันนอนหลับบ้างเถอะเมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าแซมน่ะกำลังโทรคุยกับยายโรสเธอโมโหมากก็เลยรีบตัดสายทิ้งและก็ด่าไอ้ลูกสมองกลวงแกชอบขัดคำสั่งแม่นักใช่ไหม แซมน่ะบอกเธอว่าที่รถชนเป็นเพราะว่าบาบาดุกอเมเลียก็ยิ่งโมโหมากขึ้นเธอก็เลยขู่ลูกต้องแบบนี้ใช่ไหมถึงจะไม่กล้าขัดคำสั่งแม่น่ะไอตัวบ้านั่นน่ะมันไม่มีจริงหรอกมีแต่แกเท่านั้นแหละที่เป็นบ้าอเมเลียก็เลยเอายามาแล้วก็บังคับให้ลูกชายกินถ้าแกไม่ได้ยาเนี่ยอาการแกจะหนักขึ้นกว่านี้นะ แต่แล้วเธอก็พบว่าลูกเธอเนี่ยตัวเปื้อนไปด้วยเลือดเสียงแซมเนี่ยตะโกนดังขึ้นเพื่อจะดึงสติเธอเธอก็รีบเอามีดเนี่ยไปเก็บและก็นั่งเหมือนคนเป็นบ้าแม้แต่หมาเนี่ยก็ยังไม่กล้าเข้ามาใกล้เธอดึกคืนนั้นระหว่างที่เธอกำลังนั่งดูทีวีอยู่ก็มีข่าวในรายงานว่าหญิงคนนี้ใช้มีดทำครัวแทงลูกตัวเองตายและเธอเนี่ยก็ถูกตำรวจยิงตายเนื่องจากเธอเนี่ยคิดต่อสู้ ทันใดนั้นไฟในบ้านเนี่ยก็ดับลงเธอเห็นแซมเดินลงไปในห้องของพ่อเธอก็เลยรีบเดินตามลูกไปและเธอเนี่ยก็เจอกับสามียืนอยู่ในห้องนั้นเธอก็เลยรีบโผล่เข้ากอดด้วยความคิดถึงออกัสเนี่ยพูดกับเธอว่าให้เอาตัวเด็กคนนั้นนะมาให้เขาและเราเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปอเมเลียเนี่ยเริ่มรู้ตัวทำไมถึงเรียกลูกว่าเด็กคนนั้นเธอก็เลยรีบวิ่งหนีขึ้นไปซ่อนตัวในห้องนอนแต่แล้วปีศาจเนี่ยมันก็ตามเธอเข้ามาในห้องเธอพยายามต่อสู้กับตัวเองและก็บอกตัวเองว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงทันใดนั้นบาบาดุกก็โดดเข้าสิงร่างเธอทันทีแซมที่กำลังซ่อนตัวจากแม่ที่มีอาการแปลกๆอเมเลียรู้สึกรำคาญหมาเธอที่เห่าไม่หยุดเธอก็เลยลุกขึ้นไปและก็จับมันหักคอทิ้งจากนั้นเธอก็ดึงฟันของตัวเองออกทำให้เลือดเนี่ยไหลกลบปากของเธอเธอขึ้นไปอาละวาดแล้วก็ทุบประตูห้องแซมเมื่อแซมไม่ยอมเปิดให้เธอเธอก็โดดถีบเข้าไป เธอด่าลูกด้วยความเกรี้ยวกราดแกมันคือเด็กเวรที่จริงแกควรจะตายไปมากกว่าเขาฉันอยากจับหัวแกฟาดกับกำแพงให้สมองระเบิดไปซะแซมเนี่ยก็เลยตะโกนกลับว่าแกเนี่ยไม่ใช่แม่ฉันพูดจบเขาก็ปาประทัดใส่แล้วก็วิ่งหนีอเมเลียน่ะโมโหมากเธอก็เลยวิ่งตามลูกลงไปแซมเอาหน้าไม้เนี่ยยิงใส่เธอและก็รีบวิ่งหนีไปซ่อนเมื่อเอมิเลียเนี่ยระงับอารมณ์ได้เธอก็เลยเข้าไปคุยกับลูกดีๆและก็ขอโทษลูกตั้งแต่ที่เสียพ่อไปแม่ก็อาการแย่ลงเรื่อยๆทันใดนั้นแซมเนี่ยก็เอามีดปักเข้าที่ตัวเธออย่างจังและก็วิ่งหนีลงห้องพ่ออเมเลียโมโหหนักเธอก็รีบวิ่งตามมาแต่แล้วเธอก็สะดุดเข้ากับกับดักของแซมจนโดนแซมเนี่ยตีหัวสลบไป เมื่อฟื้นขึ้นมาเธอก็พบว่าโดนแซมจับมัดไว้เธอกรีดร้องเสียงดังลั่นราวกับปีศาจแซมบอกกับเธอว่าผมรักแม่นะเราจะช่วยกันแม่เนี่ยเป็นคนพาเจ้านั่นเข้ามาเพราะอย่างนั้นแล้วแม่เนี่ยจะต้องเอามันออกไปซะอเมเลียเนี่ยคว้าตัวแซมได้และเธอพยายามจะบีบกะโหลกแซมแต่แล้วเธอเนี่ยก็เหมือนจะต่อสู้กับตัวเองแล้วก็โยนลูกเนี่ยให้ไปไกลๆจากตัวเธอ เธอเริ่มมีอาการของปีศาจเข้าสิงก่อนจะอ้วกมาเป็นสีดำแซมก็เลยรีบวิ่งไปและก็กอดเธอทันทีเมื่อสองแม่ลูกเดินขึ้นมาข้างบนแซมก็พูดขึ้นมาว่าบาบาดุกเนี่ยจะไม่สูญสิ้นจากนั้นร่างของแซมก็โดนดึงเหวี่ยงกระแทกไปมาเมื่อทุกอย่างสงบลงปีศาจมันก็ทำให้เอมิเลียเนี่ยเห็นภาพออกัสว่าเขาตายยังไงเพื่อทำให้เธอเนี่ยจิตตกจากนั้นเสียงปีศาจก็ดังออกมาจากความมืดมันทำให้บ้านเนี่ยสั่นสะเทือนไปทั้งหลังอเมเลียเนี่ยก็เลยรวบรวมสติและก็ความกล้าตะโกนด่ามันไปทีหนึ่งว่านี่บ้านของฉันแกห้ามแตะต้องลูกฉันเป็นอันขาดไม่งั้นฉันจะฆ่าแกไม่นานเสียงปีศาจเนี่ยก็กรีดสนั่นอเมเลียก็กรีดแข่งกับมันพลางกอดลูกไว้แน่นเมื่อทุกอย่างสงบลงร่างของมันก็ร่วงลงมาสู่พื้นแซมบอกแม่ว่าอย่าเข้าไปใกล้มันอเมเลียค่อยๆเดินเข้าไปใกล้และก็พบว่ามันยังไม่ตายมันฟื้นขึ้นมาและก็กรีดใส่หน้าเธอก่อนจะวิ่งหนีหายไปอเมเลียก็รีบวิ่งเข้ามากอดลูกชายในที่สุดก็รอดพ้นจากมันมาได้ 2 อาทิตย์ผ่านไป เอมิเลียและก็แซมกลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิม วันนี้เนี่ยจะมีงานปาร์ตี้วันเกิดที่ตรงวันเกิดจริง ๆ ของแซม อเมเลียบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าวันเกิดของแซมเนี่ยเป็นวันตายของสามีเธอ เขาน่ะตายตอนที่ขับรถพาเธอไปคลอด เวลาต่อมาอเมเลียและก็แซมช่วยกันเก็บหนอน เพื่อจะเป็นอาหารให้กับเจ้าปีศาจที่อยู่ในห้องใต้ดิน เธอบอกกับลูกว่าไว้ลูกโตขึ้นเนี่ยแม่จะพาลูกไปเจอมัน และวันนั้นน่ะก็เป็นวันแรกที่แซมได้ฉลองวันเกิดตรงวันของตัวเอง เขาน่ะมีความสุขมากที่มีแม่อยู่ข้างๆตลอดไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้นะครับไม่ใช่หนังผี เพราะมันเนี่ยจะออกแนวสยองที่เล่นกับจิตใจของเรามากกว่าหนังค่อยๆ สร้างบรรยากาศความหลอนพร้อมกับบอกเล่าปมของตัวละครออกมาอย่างช้าๆนะครับ ซึ่งก็สร้างความน่าติดตามให้หนังได้ดีเลย อารมณ์เหมือนว่าเป็นนิยายอ่านไปทีละหน้าทีละหน้านะครับ และถ้าถามสรุปแล้วหนังแต่มันเข้าท่าไหมสำหรับผมเนี่ยมันเข้าท่านะครับ คือมันก็ไม่ได้แปลกใหม่เต็มร้อย แต่ก็เป็นการสรุปที่ work อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าบางจังหวะนะครับหนังเนี่ยมันอาจจะอืดอาดอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าหากมองแบบรวมๆนะครับก็ถือว่าหนังเนี่ยน่าพอใจค่อนข้างไปในทางที่บวกนะครับ เป็นหนังเรื่องยาวเรื่องแรกนะครับของเจนนิเฟอร์เคนที่น่าหามาดูมากๆเลย และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไป 98%และคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb นะฮะได้ไป 6.8 คะแนน และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปครับ